จำกันได้ไหม วันนี้ของเจ้าหนูมวยไทย สกิลไม่ธรรมดาที่ บัวขาว เคยออกปากชม เชื่อว่าแฟนมวยหลายคนคงต้องเคยเห็นคลิปการชกมวยของเจ้าหนูชาวเลบานอน รายหนึ่งที่กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์อย่างมากเมื่อหลายปีก่อนอย่างแน่นอน โดยครั้งนั้นเจ้าหนูมวยไทยรายดังกล่าวเคยได้มีโอกาสลงนวมฝึกซ้อมกับดัม ดอท คอม บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยจนทำให้กลายเป็นที่สนใจในบ้านเรา ซึ่งในครั้งนั้นนักชกขวัญใจชาวไทยได้รับเกียรติเชิญจากสมาคมมวยไทยในเลบานอนให้ไปถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับหน่วยรบพิเศษที่กรุงเบรตประเทศเลบานอนก่อนที่จะได้มีโอกาสเดินทางไปยังค่ายมวยแห่งหนึ่ง ถึงขนาดที่ครั้งนั้นบัวขาวที่มีโอกาสเจอและลงนวมด้วยกันถึงกับออกปากชื่นชมในสกิลการออกอาวุธมวยไทยที่ไม่ธรรมดาของเจ้าหนูเลบานทั้งที่มีอายุเพียงแค่เก้าขวบเท่านั้น กาลเวลาผ่านมานานกว่าเก้าปีเด็กน้อยรายนั้นเติบโตขึ้นและก้าวเข้าสู่วงการมวยแบบเต็มตัวกลายเป็นที่รู้จักในชื่อของรามาดานออนดาดนักชกดาวรุ่งวัยสิบแปดปีที่คว้าชัยเหนือนักมวยไทยต้นตำรับสามไฟต์รวดในศึกวัน ลุมพินี สำหรับรามาดานออนดาดเริ่มฝึกมวยไทยตั้งแต่ยังเด็กคว้าเหรียญทองรุ่น ยี่สิบห้า กิโลกรัมจากการแข่งขันสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ เอ เอฟ เอ็ม เอ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่ออายุได้เพียง เก้า ขวบเท่านั้นก่อนพัฒนาฝีมือจนกวาดแชมป์มวยไทยในหลายเวทีมาแล้ว